ดู
อู้
ไปลอยซ่าครับ เพื่อทานได้หลายครับ
สวัสดีผู้ชมทางช่อง3ครับตรงนี้
เออกูสู้ไงอ่ะคนเบิ่งเลย
ตอนนี้เราจะมาทำ หมู เอิงครับ
ฮะ
<laughs>
หมูโอ้โอ้มา
หมูอบโอ่งครับช่วงนี้ เราซื้อหมูมาใน ซื้อหัวหมูนะครับไม่ใช่หูหมีนะครับ
อืม
<laughs>
ทำงานครับประเทศนี้
ซื้อหูหมูครับโอ้หัวหมู
เอามันเป็นหัวเลยมันนี่ เดี๋ยวเจ้าคือว่าเจาะหัวเจาะยังไงนะ
โอ้มาสิจอได้เจ้าอะไรสว่านเจ้ามา
ไม่ถูกรู้อ่ะ
มัดเอา หมุนหมุน
นั่นนะคือ
เออ
ได้ทำการอบเครื่องเทศเรียบร้อยนะครับช่วงนี้
โดยเชฟเบียร์
เชฟกระทะเหล็ก ครับหมูครับช่วงนี้ เราก็จะมาเข้าเตานะช่วงนี้ อบโอ่งมังกรครับ
อาหน้าเดี๋ยวแตกตกสิ
ดูภายในครับ นี่คือหัวหมูนะครับ
อืม
โอ้
อย่างเนาะไอ้ไทย
โอ้ โอ้
ถามว่า ผู้ความจับเวลาเลยเหรอ
เอาจ้างที่ครับ
จับเวลาเลย
เราก็จะใช้ลวดครับที่ขึ้นสนิมครับในการทำ <laughs> เพื่อในการได้อรรถรสครับ จะหมุนหมุน
ไม่หล่อนปะ
ว้า
ไม่หรอปะ โอ้ยแหมมาดิเลย
ตามพ้นนะ
เออธรรมดามันยังสุกไว้ยักษ์คุณยิงใจตัว
โอ้ได้ได้อยู่ปิดฝา
เอ้า
เราจะใช้เวลาอบประมาณ2 วันนะ
เอาลวดมาอีก
วันศุกร์
อันนี้ลวด
ก็ได้กิน
เราจะอบไว้นะครับอีก3 วันเราจะมาเปิด
<laughs> ก็จะไม่เหลืออะไรเลย ทีนี้
หมูอบโอ่ง โอ้ยังอีกกินหนึ่งไหน